กราบสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่จะมีการรวบรวมข้อมูลนะครับการซื้อขายเช่าหาพระเครื่องในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นพระหลวงพ่ออะไรวัดอะไรนะครับเราจะนำข้อมูลทุกอย่างนะครับมาทำสถิติแล้วก็เฉลี่ยราคาออกมานะครับเหมือนเดิมนะครับขอแจ้งอันดับราคานะครับเป็นเรทราคาเราจะไม่เจาะจงไปในราคาหลักมากนะครับเนื่องจากพระมีหลายสภาพนะครับไม่ว่าจะสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจมูกโดนหรือว่าผิวเปิดนะครับยังไงเราขออนุญาตนะครับบอกเป็นช่วงเรทราคานะครับเพื่อให้ทุกท่านนะครับมีเรทราคาการตัดสินใจเพิ่มเติมในการเช่าหานะครับวันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรุ่นแรกบล็อกนิยมปีสองห้าหนึ่งเก้าเนื้อทองแดงรมดำมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นๆจนถึงหลักหมื่นกลางๆครับ รายการต่อไปครับเหรียญขี่คอหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งเนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นๆครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบปีสองสี่แปดสามเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับสมเด็จหลวงปู่ภูแปลกชั้นแขนหักศอกวัดอินเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับรายการต่อไปครับเหรียญเม็ดแตงสี่เส้นเลยหูหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีสองห้าศูนย์หกเนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางจนถึงหมื่นปลายครับรายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านรุ่นฉลองศาลาการเปลี่ยน ปีสองห้าหนึ่งเก้าเนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นจนถึงหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเตารีดปู่ทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำปีสองห้าศูนย์ห้าเนื้อโลหะมีการเช่าหากันอยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับปิดตาหลังรูปเหมือนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเนื้อนวะมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นจนถึงหมื่นกลางครับรายการต่อไปครับเหรียญขวานฟ้าหลวงปู่หลุยวัดถ้ำผาปิ้งปีสองห้าหนึ่งห้าเนื้อกระไหลทองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพระปกใบมะขามเจ้าคุณนองปีสองห้าหนึ่งสามเนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสิบอันดับพระเครื่องที่ทีมงานพระเครื่องสามมิติของเรารวบรวมข้อมูลมานำเสนอให้นะครับหวังว่าจะมีพระที่ถูกใจเพื่อนๆบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Facebook และ YouTube พระเครื่องสามมิติของเราด้วยนะครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องกราบลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ